จอดกันเต็มเลยครับ สวยมาก 1 2 3 4 5 6 ลำของเรา แล้วก็เรือยอชต์ตรงนี้1ลำ2ลำตรงนู้น เฮ้ยเรือยอชต์อีกลำหนึ่งกำลังเข้า3ลำเรือยอชต์นี่หัวเรือดิสนีย์เป็นรูปมิกกี้เมาส์ เนี่ยผมสั่งเป็นกุ้งแล้วก็เป็นเส้นหมี่ครับ เท่ว่ะ อ๋อนี่น่าจะเป็นโรงแรมเนาะ เพื่อนใส่สีเสื้อ เหมือนเลยเจอรถสวยแล้วจี๊ปเจอรถสวยแล้วมินิ นี่หัวเรือ สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับผมชื่อหนึ่งนะครับนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับตอนนี้เรือของเราจอดอยู่ที่ แนสซอครับเป็นเมืองหลวงของประเทศบาฮามัสนะครับ ตอนนี้เรือจอดอยู่2ลำครับลำใหญ่แล้วก็มีเรือยอชต์อยู่1ลำเดี๋ยวให้ดูนะครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ซีวูฟเห็นไหม คือลำนี้มันเป็น เรือยอชต์ที่ออกแบบให้เป็นเหมือนทรงเก่าแบบเรโทรออกไปสวยมาก เห็นไหม แล้วก็ตรงนู้นมีเรือดิสนีย์กับ เรือของบริษัทคาร์นิวัลเพิ่งเจอเรือดิสนีย์นะในสัญญานี้ เรือดิสนีย์วิชลำนี้เคยเจอที่พอร์ตคานาวาลที่ คานาวาลที่ออร์แลนโดสหรัฐอเมริกานะตอนผมทำอยู่มาริเนอร์ นี่ก็จะเห็น ผู้โดยสารลงจากเรือไปเยอะมากครับที่เข้าแถวอยู่เนี่ยไปทัวร์นะไปกับทัวร์นะ ทัวร์ของบริษัทเรือเนี่ย เป็นหนึ่ง ในรายได้หลักของบริษัทเรือเนี่ยนะ เป็นรายได้ที่ ต้นๆของบริษัทเรือนอกจากค่าตั๋วเรือนะ แนสซอเนี่ยเป็น ประเทศบาฮามัสนะครับเป็นเมืองหลวงของบาฮามัส อยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกานะ เดี๋ยวเรา plan ของเราวันนี้เราจะลงไป หาอะไรกินที่ร้านอาหารจีนแล้วก็ ไปเดินชมเมืองให้ทุกคนชมเมืองนะ เพราะว่าผมเคยมาเคยถ่ายลงไปคลิปสั้นอ่ะ บ้านเมืองเขาสวยครับทำสวยดี คานิวัลอยู่ฝั่งโน้น นี่ดิสนีย์ สวยไหม เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ พาไปดูอีกฝั่ง นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของบ้านคนด้วยนะ แบบบ้านส่วนตัวแล้วมีท่าเรือไงเหมือนในหนังอะ ตรงไกลๆตรงโน้นนะเป็นแอตแลนติสเป็นลากูนนะ นี่ โคตรซิ่ง ตรงนู้นคือทางที่เราเข้ามา จริงๆท่าเรือเนี่ยจอดได้หลายลำมากครับ เคยเจอจอดเยอะที่สุดก็คือ5ลำ แต่วันนี้จอดแค่3ลำ รองรับเรือลำใหญ่ๆ อย่าง Icon Class Oasis Class ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรือจะไปแวะที่ Freeport บาฮามัสนะครับ แล้วช่วงนี้เราจะอยู่บาฮามัสหมดเลยสัปดาห์นี้นะ นี่ มีเรือมา เรือเยอะครับที่นี่ บางบ้านปลูกบ้านแล้วก็ต้องแบบมีเรือนะ เพราะมันเป็นพื้นที่เกาะนะ สวยดิ อยากได้สักลำอ่ะ ผมชอบพวกเรือยอชต์มากนะ ถ้าใครเคยเห็นตอนที่ผมอยู่ที่ท่าเรือไมอามี่ในช่องตอกตอกอ่ะ จะถ่ายลงเยอะมาก หัวเรือครับ <coughs> กัปตันน่าจะ ออกไปข้างนอกวันนี้นะ น่าจะไปเที่ยวครับ เดี๋ยวกลับห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ แล้วก็รอเพื่อนครับ 10:30จะออกไปข้างนอกกันครับ ออกมาข้างนอกแล้วครับกับเพื่อนมือเบส <laughs> นี่ที่ถ่ายดูตอนแรกเรือยอช แล้วก็มีอีกลำหนึ่งที่จอดอยู่หลังเราก็คือ Independence of the Sea เพิ่งเจอเมื่อวาน มองไม่เห็นตอนอยู่บนเรือ แล้วก็ Disney Carnival วันนี้4ลำครับ4ลำ เป็นเมืองที่มีท่าเรือเยอะมากนะ จอดได้ ผมคิดว่า6ลำ 6-7 ลำได้เลย ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารจีนครับ นี่เรือดิสนีย์สวยไหม ค่าตั๋วแพงนะ ค่าตั๋วแพงมาก ก็จะมีหลายลำ อันนี้มันชื่อว่า Wish นะ ก็จะมี Disney Dream อะไรอีก หลายลำครับ หลายขนาด นี่หัวเรือดิสนีย์เป็นรูปมิกกี้เมาส์ โคตรเท่ สวยไหม ตรงนี้จอดได้อีกลำนึงนะฝั่งนี้ นี่ของเขานี่ว่าปล่อยเรือชูชีพลงมา เล่นน้ำนะ ไม่ใช่นะเขา training นะ ไกลๆตรงนู้น นี่เป็นเรือลากจูงครับ tugboat โคตรซิ่ง เครื่องแรงมาก แต่จะเดินเข้าไปในทางเมืองตรงนู้นนะ อันนี้วิวดีมากครับ วิวโคตรดีเลย นี่ตรงนี้มีจอยักษ์ บางทีเขาเปิดเป็นแบบพวก สัตว์ทะเลใต้น้ำให้ดู เข้ามาในเมืองแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ร้านอาหารจีน นี่มีรถม้าด้วย เห็นไหม เท่ว่ะ ฮอตฮอต <laughs> นี่ เดี๋ยวจะมีเวลาจะเดินพาดูรอบรอบรอบเมือง ถึงแล้ว คนเยอะแน่เลย Chinese restaurant ถึงแล้วครับ ลูกเรือเยอะมาก ลูกเรือทั้งนั้นเลยนะ บนโต๊ะเขาก็จะมีคล้ายๆน้ำพริกเหมือนบ้านเราให้ด้วยครับ ใครอยากต้องการเผ็ดเพิ่มอะไรเงี้ย เดี๋ยวรออาหารครับ สั่งเป็นเมนูเส้นไปนะ คล้ายๆราดหน้า เนี่ย ผมสั่งเป็น กุ้งแล้วก็เป็นเส้นหมี่ครับ ของเพื่อนก็เป็นคล้ายๆผัดไทยนะ เป็นเส้น เส้นเล็กอะคล้ายๆเส้นเล็กบ้านเราอะ อร่อยอยู่ครับ เนี่ยลูกเรือทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เต็มร้าน อีกอย่างหนึ่งที่สั่งมาคือ เป็น chicken wing ครับ เป็นไก่คล้ายๆไก่ทอดอะปีกไก่ เสร็จแล้วครับ โคตรอิ่ม
แล้วโคตร
อิ่มมาก เดี๋ยวเราไปเดินรอบเมืองกันครับพาทุกคนไปดูข้างนอกรอบเมือง ทั้งหมดเมื่อกี้71 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 2,200 นะ ก็รสชาติก็โอเคอยู่นะไก่อะอร่อยอะ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนี้เลยนะ รอบๆเมืองเลยก็จะมีร้านค้าอะไรอยู่ รู้มอไซค์ตำรวจ BM ว่ะ เฮ้ยเขามีสำนักข่าวมามันน่าจะมีงานอะไรไม่รู้ งั้น นี่ช็อป Pandora ช็อป Rip Curl Pandora สาวๆชอบ เฮ้ยรถม้าอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้เป็น Starbucks ตึก Starbucks ตึกสวยไหม ตรงนี้เป็นช็อป Rolex จะเห็นว่าบ้านเมืองเขาจะสีสันสวยมาก เดี๋ยวจะมีแบบไปเรื่อยๆ รอบๆทางนี้ นี่ เขา เนี่ยป้ายทะเบียนรถเป็นสีฟ้าน้ำทะเลเป็นสีเขียวฟ้าน้ำทะเลเหมือนธงชาติประจำชาติเขาอะ ตรงนั้นเป็นตลาด คล้ายๆตลาดแบบขายของบ้านเราอะ ตลาดนัดอะไรเงี้ย ตรงนู้นเรือจอดอยู่ข้างฝั่งนู้นนะ เป็นตลาด ผู้โดยสารน่าจะ เยอะอยู่เรือจอด4 ลำ ตรงนี้เป็นร้านของหวานเยลลี่อะไรเยอะมาก เนี่ยเยลลี่ลูกอม นี่รถพยาบาลบ้านเขา นี่รถสวยๆเยอะนะเนี่ย เสียงเพลงตีกันมั่ว ตรงนี้เป็นร้านไอติมครับแล้วขายของที่ระลึกด้วย สวยไหมสวยไหมสวยมากเลย แบบเป็นเมืองเขตร้อนที่แต่งเมืองสวยดิ นี่เป็นร้านไอติมเราขายของที่ระลึกด้วย นี่เขาจะมีรถเมล์ประจำทางเนี่ยเห็นไหม อ๋อนี่เป็นทัวร์ แต่รถเมล์ก็คล้ายอย่างนี้เหมือนกัน ตรงนี้เป็นตึกอะไรวะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย สวยมาก อ๋อนี่น่าจะเป็นโรงแรมเนาะ สวยมาก เดี๋ยวเดินตรงไปแล้วก็จะเดินเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทาง เนินเขา มีแมคโดนัลล์ตรงนี้ด้วย เวลากำหนดขึ้นเรืออยู่ที่ 5 โมงเย็นนะครับ ห้ามสาย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนเนาะ รถที่นี่บ้านที่นี่สวย ชิวๆ นี่เป็นโบสถ์นะเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ นี่มาเจอซีวิกตัว 2009 ด้วย ซีวิก นี่เป็นโบสถ์อีกที่หนึ่งนะ โบสถ์2จุดเลยนะ National Art Gallery of Bahamas เป็น ศูนย์ศิลป์ ของบาฮามัสนะ วู้รถสวยวะรถอะไรวะ นี่เจอ Pirate Jeep แล้วเป็นบริษัททัวร์ที่มีรถจี๊ป เยอะมากเป็น Pirate Jeep สวย เพื่อนใส่สีเสื้อ เหมือนเลย <laughs> แหมรถดับเพลิง รถดับเพลิง แล้วก็อันนี้เป็นรถจี๊ปอีกคันหนึ่ง ที่บริษัท Pirate Jeep Pirate Jeep เป็นรถจี๊ปให้เช่านะ เฮ้ยข้างหน้ามีงาน เป็นข้างในเป็น Chocolate Factory นะเหมือนเขามีจัดงานเลย ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ น่าจะกำลัง renovate ปรับปรุงอยู่ มาอีกถนนอีกสายหนึ่งครับมาอีกถนนอีกสาย วันนี้ไม่ได้ร้อนมาก ปกติ 2-3 วันที่แล้วร้อนมากเลย อันนี้เป็นฮอนะครับเป็นคล้ายๆหอประชุม เมื่อกี้เพิ่งเห็นเรือ MSC เพิ่งเข้าจอดอีกลำหนึ่งนะ น่าจะลำใหญ่ด้วยนู่นไกลๆนู้น รถใครเขาโดนลากไปแล้วนะ โดนรถลาก นี่ เจอรถสวยแล้วจี๊ป เจอรถสวยแล้วมินิ แวะร่มพักก่อนครับ ร้อนมากแต่ตรงนี้วิวดี เนี่ยเป็นสี่แยกไฟแดง ตึกทาสีสวยมากเน้นสีแบบแตกต่างกันเนี่ย เห็นไหมสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีชมพู สวยชอบผมชอบนะ ตึกสีแบบนี้บ้านเราน่าจะมีแบบสีแบบนี้ พักแป๊บ ว่า
Look, look. You lizard.
ตรงนี้เป็นศาลนะครับ เป็นศาล ของศาลทั้งหมดเนี่ยตำรวจอะไรมาศาลตรงนี้เป็นศาลเหมือนบัตรศาลขึ้นศาล ตำรวจเพิ่งพา
Judiciary.
นักโทษมา นี่ MSC เพิ่งจอดลำใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกันตรงท่าเรือนะตอนกลับ รถตำรวจที่เพิ่งออกมาจากศาลเมื่อกี้จำได้ไหม รถตำรวจจากศาลเมื่อกี้ <laughs> โอ้ ของเยอะเลยนะ เป็นคลาสซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ No beer.
No beer.
ร้านเมื่อกี้ไม่มีเบียร์นะต้องไปหาอีกที่ นู่นเรือเราจอดอยู่นู้น Monkey have beer now.
Monkey happy now.
<laughs> เดี๋ยวเดินกลับไปท่าเรือครับ เจอน้องม้าอีกแล้ว สงสาร เดี๋ยวเดินกลับไปท่าเรือไปดูเรือ จอดเต็มเลยวันนี้5 ลำแล้วตอนนี้ คนอเมริกันเขาชอบให้ทิปนะแบบเห็นอะไร ถูกใจหรือว่าอย่างเงี้ยเขาไม่ขี้เหนียวนะแต่ถ้า ได้ข่าวว่าถ้าเป็นแถบยุโรปอะแบบ มาบน เส้นทางเรือที่ไปแถบนั้นนะครับ ทิปน้อยนะ เนี่ยอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้ นักท่องเที่ยวที่ลงมาเที่ยวเป็นอเมริกันอะลงมาแล้วก็ให้ทิปคนที่แสดงดนตรีข้างทาง เข้ามาบริเวณท่าเรือแล้วครับแล้วเหมือนเดิมครับตรวจบัตรตรงทางเข้าแล้วก็เข้ามาในเขตท่าเรือได้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้ารอบๆทางออกท่าเรือนะ เรือที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือของบริษัทคาร์นิวัล นี่หัวเรือ เข้ามาแล้วครับเรือใหม่ MSC เหมือนเพิ่งมาจอดลำเนี้ย สวยมาก จอดกันเต็มเลยครับ สวยมาก สวยมากสวยมากเหมือนโชว์รูมเรือสำราญเลย จอดกันเต็มเราตรงนู้นนะเรือเราอยู่ โคตรเยอะ 1 2 3 4 5 5 ลำ นี่ สวยไหมมันสะท้อนกับสีน้ำสวยมากตอนนี้ เรือลากจูงที่นี่แบบ ดูเท่มากมันดูลำใหญ่แล้วดูใหม่อ่ะ นี่ตรงนี้วิวสวยมากเลย กลับไปเรือเราครับ Let's go. It's big, huh? ข้างหน้าก็จะเป็นเรือดิสนีย์ ดิสนีย์เรือดิสนีย์ ดิสนีย์วิช นี่ดิสนีย์ดิสนีย์ สวยไหม นู่นเรือเราจอดอยู่นู้นลำยาว ลำยาวๆ เรือดิสนีย์ก็จะเป็นสีขาวดำแบบนี้ทุกลำเลยครับ เฮ้ยมีลำเล็กอีกลำหนึ่งเท่ากับว่าวันนี้จอด6ลำเลยแล้วก็เรือยอชต์อีก2ลำตรงนี้ลำหนึ่งตรงนู้นลำเรือสำราญ6ลำ เรือยอชต์2ลำ เยอะมากดูเลย เดี๋ยวกลับไปเรือเราตรงนู้น จอดยังกับโชว์รูมครับเยอะมาก ลำเล็กชื่ออเมร่านะเรือสำราญคลาสเล็ก1 2 3 4 5 6ลำของเราแล้วก็เรือยอชต์ตรงนี้1ลำ2ลำตรงนู้น เฮ้ยเรือยอชต์อีกลำหนึ่งกำลังเข้า3ลำเรือยอชต์ เรือในบริษัทเนี่ยสัญชาติจะเป็นที่นี่นะครับ อย่างลำนั้น Independent แล้วก็ตามด้วยสัญชาติเรือก็คือ Nassau นะ ผมคิดว่าน่าจะแบบการหลบหลีกเรื่อง หรือว่าภาษีที่นี่อาจจะถูกกว่านะ แบบใช้สัญชาติที่เกาะเนี่ยเป็นสัญชาติเรือ จริงๆอ่ะบริษัทเป็นสหรัฐอเมริกานะ นี่เป็นเรือยอชท์ที่ ตกแต่งเป็น คือเป็นทรงแบบเรือเก่าแต่ว่าข้างในแบบอุปกรณ์อะไรทันสมัยมาก นี่คือเรือเรา เข้าไปในเรือนะ เดี๋ยวกลับขึ้นเรือครับยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้เหมือนเที่ยวไปด้วยกันกับผมนะวันนี้ เรือจอดเยอะมากทุกคนได้เห็นเรือหลายๆบริษัทหลายๆลำเลยครับขอบคุณครับ